เอ๊ะ มีคนเล่นโรบิกอยู่ด้วยอ่ะ พี่นิชาเขาเอาโรบิกมาจากไหนกันหรอ หนูอยากรู้มากเลยอ่ะ หึ มีเสียงนั้นอีกแล้ว พี่ว่านะเขาน่าจะไปซื้อมาจากเมืองมิก้าเวอร์น่ะ เขาจะเป็นคนมิก้าเวอร์มาซื้อที่มิก้าเวอร์แล้วก็มาโตก้าก็ได้ หรอหนูก็อยากได้บ้างนะ หือ แม่ไปซื้อของกินมาแม่เลี้ยงเนี่ยหมดไปตั้งร้อยหนึ่งนะเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครร้องไห้น่ะ เอ๊ะ อ้าวพี่อัญญาเนี่ยนะพี่อัญญาพี่ร้องไห้ทำไมหรอ เฮ้เฮ้เฮ้คุณพ่อกับคุณแม่เพื่อนน่ะ อัญญากล่าวว่าจะหอหอของขวัญก็ของพวกนี้เสียแล้ว แต่ปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่หายตัวไป เอ๊ะอัญญาคะพี่ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มารับแล้ว อาจารย์หนูพูดผิดพี่ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็มารับแล้วค่ะ หนูให้น้ำช็อกโกแลตให้พี่นะพี่กินมันพี่จะสดชื่นเลย จริงเหรอเทก้า ก็อร่อยดี น้องช่วยป้าอันนะไปขอของขวัญนะคุณพ่อคุณแม่หน่อยจี โอ๊ยอันนี้ต้องการที่จะทำที่สุดเลย ออกไปเจอตัวเว้เว้ ได้เลยพ่อแม่คะไอ้แม่ลูกไอ้ไอ้ไอ้แม่พี่คะไอ้แม่พี่ไอ้พี่แม่ไอ้ไอ้ โอ้แม่พี่ก็ได้พี่แม่ก็ได้ เออคือแม่คะพี่คะคือพี่อัญญาร้องไห้ค่ะเขาต้องการที่จะไปร้านห่อขวัญช่วยพาเขาไปหน่อยนะคะ ได้ อันนี้คะเป็นอะไรหรอจ๊ะ เออคุณพ่อกับคุณแม่หายตัวไปแล้วหนูอยากห่อของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ อ๋อของขวัญวันปีใหม่เหรอจ๊ะ ของขวัญวันคริสต์มาสแต่ว่ามันเลยไปแล้ว โอเคเดี๋ยวพาไปนะ วับสามสอง มาทางนี้แล้ว โอเค เอามาแล้วเหรอคะเอาสวัสดีค่ะคุณคะ เย้อันนี้จะทำแล้วหูน่ารักกรุบกริบเดินไปหมดเลย มันใช่ที่ห่อของขวัญให้คุณแม่เรื่องของคุณพ่อ เสื้อนี่ของคุณพ่อและเสื้อนี่ของคุณ แม่จะได้ใส่เสื้อคู่กัน อันนี้ที่ใช้ที่สุดเลย ก็จะวาง เฮ้ย วางแบบนี้อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้มันเปิดออกมาแล้วคนก็จะอยู่เกินหมดจะชี แค่นี้อยากก็ไม่มีคนอยู่แล้ว จึ๊บ เย้อันนี้จะไปหาคุณป้า เจ้าคุณป้าคุณแม่ไอตัว ไม่ต้องทิกก้านะจะโทรหาคุณป้ากับแม่ให้เอง ตุ๊ตุ๊ สวัสดีค่ะใช่คุณแม่ของคุณอานีหรือเปล่าใช่คุณยอยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ ใช่คุณทิกเกอร์หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ ลูกคนนะคะเขามาอยู่ที่ร้านห่อของขวัญน่ะ คือเดี๋ยวคุณมาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฉันมีงานยุ่งอยู่ ให้คุณลาไปแทนได้ไหมคะ เดี๋ยวให้โทรหาคุณลานะคะ คุณลาเบอร์ศูนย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 ์ค่ะ
ศูนย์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 แก สวัสดีค่ะคุณป้าของคุณอานีใช่ไหมคะเออหรือว่าคุณลอยคะ
เอาไว้ครับเอออืมเออมีใครเห็นคุณอาเนียหรือเปล่าครับ
คือคุณอาเนียอยู่ที่ร้านของขวัญนะคะคือคือลอยว่างไหมคะ
โอ้ขอโทษทีนะครับคือผมยังไม่ว่างนะฝากบอกน้องอาเนียให้ด้วยนะครับว่าอยู่ที่นั่นก่อนแล้วก็ฝากดูแล คุณน้องคุณอาเนียด้วยนะครับ
ได้อยู่แล้วสิคะเดี๋ยวหนูให้แม่ดูแลให้
โอเคครับ
พี่อาเนียคุณพ่อกับคุณแม่พี่บอกว่ายังไม่ว่างมีงานยุ่งอยู่ให้ให้ฝากดูแลก่อนนะพี่ พอหลานก็จะได้เจอกันใช่ไหม โอ้คุณจะมา
อ่า คุณอาเนียอยู่ไหมคะ
อยู่ๆคุณแม่
อ่ะขอฝากขอคุยกับคุณน้องอาเนียก่อนนะคะ อาเนียคะคุณอาเนีย เดี๋ยวคุณพ่อกับคุณแม่ ดิฉันกับคุณลอยเดี๋ยวเขาจะมาตอนเวลาบ่ายบ่ายสามโมงนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่รถไฟนะคะ
ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวเจอกันนะคะคุณอาเนีย
ค่ะ